มันจับเป็นเตอร์บ่ แม่นครับแม่นโอเคครับฐานสองเป็นโปรเฟสเซอร์ อะไรที่เราลำดับให้อาจารย์สร้างเป็นได้รับทราบเป็นระดับคุณเด้อ
ธงแดงก็คือแสดงสัญลักษณ์ว่ายังไม่พร้อมธงสีเขียวก็คือจะแสดงผลว่าพร้อม จะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมอยู่ตรงนี้ด้วยนะผู้ชม จะมีป้ายระบุห้ามเล่นการพนันเด็ดขาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมาชมก็ชมเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานประเพณีบนบั้งไฟเท่านั้นเองนี่บั้งไฟเจ้าหน้าที่ช่างกำลัง ตกแต่ง เพื่อความพร้อมรอเวลา พร้อมก็จะได้ทำการจุดถัดไป ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะได้ชม ต้องยึดติดฐานให้ ได้ที่ก่อนนะครับ
ทำมากกับเล่งกันบ่นี่ เออ เบียกว่าใส่กันกับเทียงกันบ่นี่
ครับ เรียบร้อยแล้วบอก ยี่สิบสี่สิบสอง มันไปผ่านดูมันก็ตำละ
ก็บักอะบักอะอัน
ยี่สิบสี่สิบเตอร์ขวัญใจคนจน นะครับเป็นผู้ซื้อมาจุดถวยจุดถวาย โพนทรายประจำปีหกแปด
ในธงเขียว
ขอเจ้าผู้เจ้าสารเจ้าที่เจ้าฐานญาได้ตื่นตระหนกตกใจ
กำลังจะแสดงท่านผู้ชมโอเค ความพร้อมก็กำลังจะ
ขอให้การจุดบั้งไฟในมื้อนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัยตั้งแต่บังแรกไปจนถึงบังสุดท้าย บังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูง ลงสาซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆสอแท็กเตอร์ ขอให้ทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ฐานสองฐานสองท่าน ว่า บังไฟ ลงจากรถมาหันมันหันโยกโยกโยกสามเพื่อขึ้นตูดขึ้นขึ้นดีแต่ สี่ร้อยกว่าเด้อหมู่บ้านนี่
สุดยอดแล้วท่านผู้ชม
ในเบิ่งไปก่อนตอนนี้ อืม เมื่อนาบ่ต้องล่างดูดอกเด้อหลังเมฆนะครับแบบนี้ เอาคือกัน
มาแล้ว อีกบั้งก็กำลังเข้าสู่ฐาน
ก้าวออกมาแล้วเนี่ย มีห้อยหางขาดนะครับคือว่าถ้าประกันส่วนเล่านะครับก็คือส่วนนี้ท่าน เนี่ยนะครับในพี่น้องนักบนจากเขาเนี่ยพี่คุณเด้อ อ่าปลาดำๆก้อนหนาๆเนี่ยนะครับนี่ไล่ขวานี่จะเต้นนี่เป็นตัวไปแล้วเออการปลาดำนะครับผม ตามไปเลยเบียดต้องทางคนละอ่าแล้วก็เลยต้องพอดีครับอ่าเข้าก่อน เข้าไปไม่ไปครับ ตามลงมา เป็นสองร้อยแปดสิบห้า อืม
ขึ้นแล้วท่านผู้ชม
แมนแมนช่วงมันยึดยัก หางขาดแต่ว่าเรามันทับเขาซื้อนะครับครับเหมือนกันว่า พอสามสิบบังไม่ธรรมดาครับ อาจารย์ตาแค่อาจารย์ เรื่องจะไปทำต่อต่อด้วยกันเด้อต่างๆนะครับ ของเราหลายกันชาโอเรา เอาผู้ที่เอาผู้ที่เอาผู้ที่เอาผู้นั่นมันพี่น้องว่าเนี่ย นะครับเอามาเด้อนะครับเรื่องของการไป คุณผู้บังเกตนี้นะครับในลงผู้บังเกตนี้
มันก็ตรงกัน
แค่ตั้งระบบว่าเก็บตั้งระบบ
นี่นะครับเป็นบั้งไฟ เป็นบั้งไฟเจ้านายนะครับบั้งไฟเสมียนศิลป์นะครับเนี่ยบั้งไฟเสมียนศิลป์ เขาทำรังเหรียญ
เดิน เอาแจ้งให้บังไฟเดินหางออกตั้งใส่ในจังน้อยครับให้แปดแปดขออนุญาต เก้าสิบสิบวิ บอกดาวสิออกแม่บักงอป้าออกแม่ดำกูเก่าดิ
โอเคธงแดงกำลังแสดงผลอยู่นะครับ
บังไฟประเด็นล่าง
เสมียนศิลป์
ขึ้นสูงสูงเริ่มซาซาตกใกล้ๆทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานเสมียนศิลป์บวกเกียร์สโล
โอเค ธงเขียว
จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปแล้วจ้า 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 เออแต่ก็เห็นเสมียนศิลป์หน้ามีบางมีขึ้นงามอ่ะพี่น้องเข้าใจในยังที่บาดอกคุณบอกว่าเกียร์สโล เดินกันสโลขึ้นทีละ บ่ได้ว่าจะเปลี่ยนเกียร์นะเออสิขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอน
โอ้บรรยากาศคึกคักมากผู้ชม ผู้คนเยอะมาก
นี่ละที่บาดอกคุณบอกว่าเกียร์สโล บ่ได้เปลี่ยนเกียร์
สุดยอดจริงๆเลยผู้คนหนาแน่นมากเลย บั้งไฟขึ้นสูงมากเลย
ไปคือกัน
มันเป็นเจ้าหน้าที่ที่จับเวลานะครับ สุดยอดเลย
เบิ่งว่าลีลาการลงตอนโค้งว่าจะเป็นรูปร่างแบบไหน
ก็จะจับกล้องมีนาฬิกามีกล้อง
ผมจะได้จะรอครับว่าปัญหานี้การบรรยายกับตำรวจครับ
แล้วก็มี ไมโครโฟน
อันตรายตอนนี้ส่วนตัวมันที่ ร้อยคะแนนพันป่าครับผม ก็ ออกมาไว้หลายพอ ได้เครื่องข้างร้อยหกสิบแล้วนะ
เก็บผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ
อ้าวคนตรงนี้ก็เป็นกลุ่มแท้แดงตัว
ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสวัสดีครับ
นั่นละต้องลง ร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไป